มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อุ๊งอิ๊งค์ลั่นเพื่อไทยดันเศรษฐานั่งนายกหากพิธาชวดรอบที่2แพทองธารเผยเพื่อไทยหนุนพิธาโหวตนายกรอบที่2หากวืดจะดันเศรษฐาแข่ง ส่วนตัวไม่ได้วางแผนจะนั่งรัฐมนตรีโยนกกบห.เคาะหากเป็นแกนนำตั้งรัฐบาลจะมีชื่อก้าวไกลหรือไม่ หลังสวยืนยันไม่โหวตให้ เชื่อใจสสเพื่อไทยไม่มีงูเห่า 18 กรกฎาคม 2566 นางสาวแพทองธารชินวัตร แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยกล่าวถึง กรณีที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า หากการโหวตนายกรอบที่2ไม่ผ่านจะให้พรรคเพื่อไทยมาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ส่วนตัวคิดว่านายพิธาพูดไปตามระบบและขั้นตอน แต่ขอให้ทำเต็มที่ก่อน ซึ่งพรรคเพื่อไทยยังคงสนับสนุนนายพิธาอย่างเต็มที่ หากว่าพรุ่งนี้ 19 กรกฎาคม การเสนอชื่อนายพิธาต้องตกไปนั้นพรรคเพื่อไทยจะต้องกลับมาคุยกันก่อน และหากต้องเป็นพรรคเพื่อไทย ก็จะเสนอชื่อนายเศรษฐา ทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรี และส่วนตัวยังไม่ได้คิดไว้ว่าต้องเข้าไปดำรงตำแหน่งอะไรในฝ่ายบริหาร แต่ยืนยันว่าแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีทั้ง3คนยังคงช่วยกันทำงานไม่ว่าตำแหน่งไหนก็ช่วยกันทำงานเหมือนเดิม อุ๊งอิ๊งค์ลั่นเพื่อไทยดันเศรษฐา ตอนนี้การเมืองต้องโฟกัสเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลให้ประชาชนได้เมื่อไหร่ เพราะว่าประเทศไทยประเทศชาติต้องไปต่อ แต่ว่าตอนนี้เข้าใจว่ากฎกติกาไม่ปกติ มีกับดักมากมาย จึงต้องผ่านมันไปให้ได้ก่อน เรื่องปากท้องต้องแก้ไข ถ้าภาพตรงนี้หายไปจะทำให้ประเทศก้าวหน้า ต่างชาติจะได้มั่นใจเข้ามาลงทุน หากให้ทุกคนโฟกัสเรื่องนี้เป็นหลัก นางสาวแพทองธารบอกว่ายังไม่ทราบกรณีที่กลุ่มสสอีสานพรรคเพื่อไทยต้องการหนุนตนเองเป็นนายก แต่ว่าส่วนตัวยังสนับสนุนนายเศรษฐาและยอมรับว่าสถานการณ์ในประเทศชาติไม่ง่าย จึงคิดว่าตัวเลือกที่ดีที่สุดก็คือนายเศรษฐา ส่วนที่มีกระแสข่าวว่าขั้วรัฐบาลเดิมจะซื้องูเห่าพรรคเพื่อไทยประมาณ 20-3 คน นางสาวแพทองธารได้หันไปถามทีมงานว่าพูดได้แค่ไหน ก่อนที่จะหัวเราะและบอกว่าน่าจะเป็นการเข้าใจผิด แต่ไม่ทราบว่าในการพูดคุยนั้นมีเรื่องอะไรบ้าง แต่เท่าที่ได้คุยกันในพรรคไม่ได้เป็นตามกระแสข่าว และยังมั่นใจในตัวสสของพรรค ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ